สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับของสามัญประจำบอร์ดเกมกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอในส่วนของ ซองพลาสติกใสหรือว่า sleeve นั่นเองนะครับ sleeve เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวงการบอร์ดเกมมากนะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะ ป้องกันหรือถนอมการ์ดให้ได้ อายุยาวนานที่สุดนะครับ เพราะว่าอันตรายจากการใช้มือเปล่าๆเนี่ย ไปจับการ์ดเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าตัวของน้ำมันหรือว่าคราบเหงื่อเราเนี่ยไปทำให้การ์ดเนี่ยเป็นรอย หรืออาจจะโดนขูดขีดทำให้การ์ดเป็นรอยตำหนิได้นะครับ ดังนั้นการใส่ sleeve ก็จะช่วยได้เยอะ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงเลือก meanbook ฮะ อย่างแรกครับ ตัวของ meanbook เนี่ยจะมีหลายไซส์ครับ ไซส์เขาเยอะมากฮะ ถ้าดูในเว็บไซต์ของทางช่องทางเพจของทาง meanbook นะ เรียกว่ารูปแบบซองเนี่ยมหาศาลเลยนะ อันนี้คือซองที่ผมอะซื้อมาเก็บสต็อกเอาไว้นะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ มี A B C D นะ อันนี้ตัวท็อป ที่ผมใช้ประจำนะครับ แล้วก็มีเฉพาะขนาดพิเศษเช่น F H I K P O นะครับ แล้วก็ตัวของ V เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ใช้รองลงมานั่นเองนะครับ อีกไซส์หนึ่งที่ใช้บ่อยคือ G แต่ว่าอันนั้นนะผมสั่งพิเศษเป็นกิโลเลย เพราะว่าผมใช้บ่อยมาก เพราะการ์ดเกมส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ G นะครับ ส่วนที่ผมแกะแล้วนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู อันนี้คือส่วนที่ยังไม่แกะนะ ก็เรียกว่า เป็นสต็อก ส่วนที่ผมแกะแล้วนะครับ นี่ผมก็แกะใช้ A นี่ แกะใช้แล้ว อย่างที่บอกครับ ตัวการ์ดเนี่ยจะมีตัวซองจะมีความหนาประมาณนึงนะ ถ้าซองบางไปก็ไม่ดีหนาไปก็ไม่ดี ที่ผมชอบมากๆของ meanbook คือ เวลาเราใส่การ์ดนะครับ มันต้องเหลือช่องเล็กๆไว้ข้างใต้นิดนึง เพราะถ้าเกิดเราไม่เหลือเลยครับ มันพอดีเกินไปเนี่ย มันหยิบเข้าออกยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเหลือเนี่ย นิดนึงมันก็จะเหมาะสมและทำให้เราเนี่ยมีช่องว่างด้วยนะ แล้วก็หลายๆคนนะ มีคนถกเถียงกันว่าเฮ้ยพี่ผมควรจะใส่การ์ดเนี่ย เอาหัวเข้าหรือเอาก้นเข้านะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมใช้หัวเข้าเพราะว่าผมเล่น Magic the Gathering มาก่อนนั่นเองนะครับ อันนี้พวกนี้ก็เป็นของที่ผมแบบแกะใช้แล้วนะ ก็จะเรียกว่ามีหลายไซส์นะครับ เพราะว่าผมอะซื้อเกมแต่ละเกมอะซองมันก็ไม่ได้ไซส์เดียวกันนะ อันนี้ก็ไซส์พิเศษนะครับ ที่หลังๆเนี่ยผมสะสมการ์ดโอเดงย่าถ้าใครเห็นในคลิปนะ ผมก็จะมีการซื้อตัวเนี้ยเอามาใส่ด้วยนะครับ นี่ เรียกว่าผมมีไซส์ที่ผมแกะเอามาใช้เนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ย นะ Q S นะครับ T V นะ แล้วก็ อันนี้ Y นะครับ แล้วก็ไซส์ U ไซส์ใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นพวกแบบ ใช้กับประจำแล้วก็ Talisman นะ นี่ไซส์พิเศษอีกอันนึง คือมันจะมีการ์ดซองเยอะมากครับ ตามประเภทของการ์ด บางอันก็ต้องใส่เป็น sleeve ของพวก player board เล็กๆ อะไรเงี้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สามัญประจำวงการบอร์ดเกมนะสำหรับใครที่ อยากถนอมการ์ดก็แนะนำว่าควรมีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวที่2ดีกว่าว่าผมจะแนะนำตัวไหนครับผม ไปชมกัน รายการที่2นะครับ Standard Wooden Dice Tray นะครับผม นี่ ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่า ของสามัญประจำบ้านอย่างที่2นะครับ คือที่ทอยเต๋านั่นเอง ถามว่าทำไมต้องมีที่ทอยเต๋าครับ ถ้าสมมติว่าผมอะทอยตัวของนอกบอร์ดใช่ไหมอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันมีโอกาสที่จะกลิ้งนะครับ และอาจจะหลุดหล่นไปได้นะ แล้วก็มุมตกกระทบของมันต่างๆเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดได้นะครับ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความสมดุลนะฮะ มุมโค้งเว้าเนี่ยในการทอยเต๋าเนี่ยจึงสำคัญมากครับ เอาไม่ลงสักงานฮา นี่ โอเค จะเห็นว่ามุมโค้งเนี่ยมันจะเป็น มุมที่ทำให้เราเนี่ยทอยเต๋าแล้วได้ smooth กว่า ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง นี่ เห็นไหมครับ มุมตกกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้ฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะกระจายแล้วมันมั่วไปหมดนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ลูกเต๋าที่เราทอยครับ มันอยู่ในองศาหรือว่ารัศมีที่เหมาะสมเนี่ยนะ ตัวของ Wooden นะครับผมที่เขาออกแบบมาเนี่ย มันจะเหมาะสมกว่านะฮะ อาจจะไม่ได้แบบทอยแล้วได้หน้าเต๋าที่ดีมาก แต่เฮ้ยได้ 3 1 2 รอบเลย อีกรอบนึงได้ 3 1 ไหม เฮ้ย สุดยอดแต่คนละเลขกันนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงนะครับ สุดยอด ทอย 4 ครั้งได้เลขเดิมตลอด ถ้าครั้งที่ 5 ได้อีกผมจะไปซื้อหวยแล้ว ไม่ได้แล้ว โอเค <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่ามันเป็น อุปกรณ์สามัญประจำบ้านหนึ่งนะ ที่ผมควรว่าควรจะมีไว้นะครับ แล้วทำไมต้องใหญ่ขนาดนี้ครับ อย่างที่บอกนะเล็กไปก็ไม่ดี ใหญ่ไปก็เกะกะนะครับ ถ้าในลักษณะที่ผมว่าเหมาะสมเนี่ย อยู่ประมาณนี้จะดีมากๆนะครับ ก็คือไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้เล็กมากนะครับ ไอตัว Dice Tower ดีไหมดีครับ แต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่า Dice Tray เนี่ยมันเหมาะกับการรักษาสภาพลูกเต๋าด้วยนะ เพราะว่าเกิดว่าเป็น Dice Tower เนี่ยมันกลิ้งกึกกึกกึกใช่ไหมกระแทกอะไรพวกเนี้ย ตัวมุมขอบตรงนี้พวกนี้ครับ มันจะบิ่นได้แล้วมันเสียทรงได้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมุมที่มันโค้งแล้วมันมนเนี่ย มันจะทำให้ตัวของอุปกรณ์เนี่ยรักษาของได้มากกว่าสำหรับใครที่อยากจะรักษาตัวของ ลูกเต๋าก็แนะนำตัวของ Dice Tray นะครับ ทอยข้างนอกบางทีโดนบอร์ดโดนอะไรบุบก็มีนะ ผมเคยเจอสมัยก่อนเนี่ยลูกเต๋าแหลมๆกระแทกปึ๊กเข้าไปทีนึงนี่โอ้โหเจ็บเลยครับ เต๋าไม่บุบนะ แต่บอร์ดบุบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเป็นตัวที่3กันดีกว่า รายการที่3นะครับ อุปกรณ์สามัญประจำบอร์ดเกมนะครับ ก็คือ Wooden Coin นะครับ จริงๆจะเป็น Wooden Coin หรือจะเป็น Metal Coin แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้มีอย่างน้อย 1 เซตเอาไว้นะสำหรับการใช้จ่ายส่วนกลางของวงการบอร์ดเกมทุกเกมนะครับ โดยในเซตที่ผมจะนำเสนอเนี้ย Standard Wooden Coin จะมี 1 50 20 50 และ Extra นะครับผมที่จะเป็น 100 500 1000 นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าข้างในนะ อันนี้ผมก็ใช้วิธีการเก็บรูปแบบเดิม คือผมจะใส่ตัวของพลาสติกเนี่ยไว้ ข้างในนะครับ ก็คือเปิดกรีด3ด้านแล้วก็เอาพลาสติกปิดไว้แบบนี้ มันจะเพิ่มแรงเสียดทานนะครับ แล้วทำให้เกิดอากาศที่ไหลเวียนที่ดี และทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปิดซีลได้สนิทยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ ตัวงานนะครับ นี่จะบอกว่าตอนที่จับสัมผัสน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้หนักมากนะ เหรียญไม่ได้หนักมาก แต่ว่าก็มีน้ำหนักประมาณนึงครับ เราก็รู้สึกว่าเหรียญมันค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะ แล้วก็สวยงามนะครับ การสกรีนการอะไรสวยงามมากๆนะครับ มีตั้งแต่1 5 10 20 แล้วก็50 จำนวนเนี่ยมูลค่ารวมกันเนี่ย ผมว่าน่าจะมากพอที่จะเล่นได้เกือบทุกเกมในโลกใบนี้นะ ในโลกใบนี้นะครับสำหรับเกมที่ใช้เหรียญถึง50นะ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นเกมที่ต้องมีเงินมากกว่านี้นะ ก็ควรจะต้องมี Extra นะครับ คือเซตนี้เข้ามานะครับ บางคนบอก แล้วเล่นได้ทุกเกมบนโลกจริงหรือเปล่าพี่บอกเกมที่มันเงินแสนเงินล้านอาจจะไม่ได้เนอะเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัวเงินให้มากขนาดนั้น แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเกมส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นยูโรหรืออะไรก็ตามเนี่ยเงินส่วนใหญ่ก็จะกองอยู่แถวๆตัวเลขเขานี้แหละ ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับการนำอุปกรณ์ส่วนกลางเนี้ยมาเล่นนะครับ เนี่ยเงิน 1,000 จะบอกว่าหนามากเลยนะ เราเป็นกระดาษนะครับ ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเป็นไม้นะครับผมที่ทำเป็นเงินกระดาษได้สวยงามมากๆนะ ก็ไม่มีขอบคมอะไรนะครับ ก็ถือว่าเด็กๆเล่นได้นะครับ ทุกเพศทุกวัยไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของอันตราย สัมผัสน้ำหนักก็โอเคอยู่นะครับ ก็มูลค่าเงินก็จะเป็นตัวบอกว่าเราจะใช้เท่าไหร่แล้วในนี้มีไฮไลท์นะฮะ1จุด2จุด3จุดด้วยนะครับทำให้เราอะเห็นตัวสังเกตได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับ ตัวเหรียญนี้ก็มีความถี่เพิ่มขึ้นด้วยนะ ถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม5กับ50เห็นไหมความถี่ไม่เหมือนกันนะเหมือนองศาของสามเหลี่ยมอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่เรียบง่ายนะครับ แต่ก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้มีตัวของ Standard สักเซตหนึ่งนะ ผมก็แนะนำว่าตัวนี้เป็นตัวคำตอบหนึ่งนะก็ระวังไว้นิดนึงนะ พูดด้วยความที่เป็นไม้นะครับ สิ่งนี้คุณจะขาดไม่ได้เลย นี่ซิลิก้าเจล ตัวเนี้ยมันจะช่วยดูดความชื้นให้มันไม่เป็นเชื้อราครับนั้นใครที่ต้องใช้ตัวนี้บ่อยๆนะทำความสะอาดด้วยนะครับ เพราะมือเราเนี่ยสัมผัสเนี่ยอาจจะมีเหงื่อมีอะไรสักอย่างเนี่ยความชื้นจะเปลี่ยน ถ้าคุณไม่ใส่ตัวดูดความชื้นคุณต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยนะ ด้วยผ้าแห้งด้วยกระดาษก็ได้นะครับ แต่อย่าขูดแรงนะ เดี๋ยวรอยเป็นรอยเป็นตัวนี้เป็นลอกเป็นรอยนะครับ นี่ก็คือเงินนะครับผม ตัวที่3แล้วนะ มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่าว่าผมจะพูดถึงอุปกรณ์สามัญอะไรอีกตัวหนึ่งนะครับผมไปชมกันเลย และที่สุดก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ นี่ก็คือ Standard Bank Card นั่นเองครับ บางคนถามว่าพี่ Bank Card ทำอะไรครับ จะบอกว่าสำหรับนักเล่นบอร์ดเกมทั่วไปนะอาจจะไม่ได้ใช้มันนะครับ แต่สำหรับนักออกแบบครับ นี่คือสมบัติล้ำค่าในการที่จะทำให้คุณเนี่ยเขียนไอเดียอะไรก็ได้ลงไปบน การ์ดว่างๆแบบนี้ครับ คือปกติเราจะสั่งเครื่องปริ้นใช่ไหมเราต้องแบบว่าบางคนก็อาจจะต้องเอาปริ้นยาวหน่อยแล้วก็พับครึ่งนะมาประกบเสียบซองใส่การ์ดอะไรเงี้ยเพื่อใส่ sleeve การ์ดอีกรอบนึงเพื่อมาเล่นนะมันก็จะเกิดความลำบากนิดนึงก็คือกว่าจะใส่กว่าจะปริ้นกว่าจะตัดกว่าจะใส่ซองกว่าจะอะไรเนี่ยขั้นตอนมันเยอะ แล้วกว่าจะได้ test กว่าจะแก้ต้องมานั่งขีดค่าต้องมาแก้ art ต้องมาแก้ปริ้นอะไรใหม่ทำใหม่ตัดใหม่อีกเสียเวลาเยอะนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยกระชับเวลาเข้ามานะครับในการออกแบบเกมก็คือเขียนเลยสมมุติผมบอกว่าพลังโจมตี3พลังป้องกัน3และเล่นแล้วไม่พอใจผมจะขีดค่าเป็น4เอามาลบได้อะไรก็ได้เนี่ยมันสะดวกขึ้นเยอะเลยครับนี่คือ Standard Blank Card นั่นเองครับตัว Standard Blank Card เนี่ยก็จะมีหลายไซส์นะอันนี้เป็นไซส์ Magic the Gathering นะครับคือไซส์ G นั่นเองนะ ไซส์ Seven Wonder นะ65 คูณ 100นี่ก็เป็นไซส์มาตรฐานหนึ่งที่คนเขาชอบใหญ่เพราะว่า มันได้ความสูงครับ มันไม่อ้วนนะบางคนบอกว่าการ์ดมันอันนี้มันอ้วนไปนิดนึงนะอันนี้บอกการ์ดพลังพอดีมือนั่นเองนะครับ ตัวของไซส์การ์ด Standard Chimera อันนี้คือการ์ดคล้ายๆใกล้ๆกับการ์ดยูกินะครับผม ไซส์การ์ด Mini Euro นะครับการ์ด A หรือ B ตรงนั้นนะครับ44นะการ์ดไซส์ B นะเพื่อให้เราเนี่ยเล่นการ์ดไซส์เล็กได้สะดวกขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดแบบไม่ต้องใช้ข้อความอะไรเยอะนะเป็นเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วสุดท้ายครับ oversize ครับผม80 คูณ 120นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดไซส์พวกไพ่ทารอตนะครับไพ่ทาโร่นั่นเองนะก็ถือว่าเป็น5ไซส์มาตรฐานที่ วงการบอร์ดเกมจะใช้กัน คือถ้าไซส์มากกว่านี้ทำได้ไม่ได้แหละแต่มันก็ยุ่งยากในการทำเพจการ์ดทำไม เรื่องของตัวหาซองเรื่องของลูกค้าที่ต้องใช้อีกอะไรเงี้ยหลากหลายที่มันเป็นปัญหาเนาะเขาก็เลยตัดปัญหาว่านี่คือ standard size ที่ เราควรจะมีไว้ติดบ้านนะครับในการออกแบบเกมชื่อผมแล้วผมบอกอย่างหนึ่งว่าบางคนนะเล่นเกมรู้สึกอยากจะ house rule ครับ house rule คืออะไร house rule คือการเปลี่ยนกฎเกมบางอย่างหรือเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปให้เกมมันสนุกขึ้น ถ้าใครเคยเล่นพวกเกมเศรษฐีใช่ไหมเราจะมี house rule คือเอาการ์ดล้มละลายออกถูกไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันคือเราเนี่ยเลือกที่จะ house rule โดยการเพิ่มการ์ดบางใบเข้าไปครับอาจจะเขียนเอฟเฟกต์เองให้มันมีความสนุกมากขึ้นฮามากขึ้นมีลูกเล่นมากขึ้นหรือเกมประเภทที่มันเป็นคำศัพท์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ด deck ในคำศัพท์มันเบื่อจังมันมีน้อยจังมันตันและมันซ้ำและเล่นหลายๆครั้งเนี่ยเริ่มจะแบบเบื่อแล้วนะครับก็เพิ่มการ์ดพวกนี้เข้าไปครับทำให้มันมี replayability หรือว่าการเล่นซ้ำเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเรียกว่า standard blank card เนี่ย มันจะเป็นอะไรก็ได้อะอย่างที่คุณต้องการอะจะเป็นนักออกแบบก็ได้จะเป็นคนเล่นเกมก็ได้จะ house rule ก็ได้นะครับเรียกว่า แทนได้ทุกอย่างเลยแล้วบางคนใช้อะไรรู้ไหมครับใช้อันเนี้ยในการเอาไปใส่แทนหลังการ์ดครับคือบางคนน่ะเล่นการ์ดเยอะๆเนาะข้างหลังเริ่มเยิน เริ่มจะดูออกว่าอุ๊ยหลังการ์ดนี้ ต้องเป็นใบนี้แน่เลยเพราะว่าจำได้ว่ามีตำหนิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้วิธีการเอา standard blank card ครับไปใส่ข้างหลังแทนเป็นการ์ดหลังขาวหมดเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เห็นนะครับบางคนก็ใช้ sleeve แบบแพงๆเนาะ sleeve แพงก็คือ sleeve ที่มีลายข้างหลังเพื่อป้องกันการมองเห็นหรือว่าการจำตำหนิได้ นี่ก็เป็นลูกเล่นหนึ่งนะสำหรับการที่จะใช้ตัวของ Standard Bank Card นั่นเองนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์สามัญประจำบอร์ดเกมนะครับผม ถ้าใครชอบตัวไหนนะครับ คอมเมนต์ไลค์แชร์หรือว่ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง meanbook นะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ย ลิขสิทธิ์จาก meanbook หมดเลยนะ ใครสนใจไปซื้อกับทาง meanbook ได้เลยนะครับ ทางผมเนี่ยมารีวิวเพราะว่ามันรู้สึกว่า มันสำคัญจริงๆกับคนในวงการบอร์ดเกม แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักอุปกรณ์เหล่านี้นั่นเองก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันโดดเด่นสำคัญแล้วก็เจ๋งอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ ว้าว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 ไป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 เย้